สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารม นะครับเรื่องงามย่ำดีครับมื้อนี้ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาส่งมอบรถคุณพ่อบันนะครับนะเพิ่นนั่งเซ็นเอกสารอยู่นะ เสียที่ส่งสมมาฐานเราได้นี่ลูกชายเราซื้อให้นะครับ <laughs> พี่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเพิ่นละเพิ่นบ่ได้มาเลยซื้อรถให้พ่อนะครับ อยู่อำเภอปราสาทนะครับตำบลหนองไง อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็น แอล ซี ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี นะครับ อ่า แอล ซี ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี พี่เพิ่นดาวอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุปกรณ์สามชิ้น อ่าใบมีดดันดิน พานพ่วน โรตารี่นะครับไถลึกยังแกนโลกพร้อมพานพ่วน สองสองห้า อี Pro นะครับ <laughs> ของแถมก็จัดให้ซองรถพ่วงครับจนเหลือลั่งคุณเต็มแขเลย มีหอดเสือ <laughs> นะครับ แอล ซี ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี นะครับ พี่เพิ่นดาว อายุห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับใส่เงินรับรถอยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ค่าทะเบียนพรบเซลกาแถมให้ฟรีนะครับ <laughs> เพิ่นเลือกค่างวดอยู่หาปีนะครับ หาปีกระตกปีละ หนึ่งแสนแปดพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับหาปีไม่มีคนค้ำไม่มีงวดย่อยนะครับกรณีดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนี่มันจะมีโปร ฟรีดอกเบี้ยห้าเดือนนะครับตอนนี้นะครับ โปรเดือนนี้ <laughs> รุ่นสี่สิบห้าปีนะครับมาทาน
นี่นะ
ประกันตัวรถรับประกันสองปีครับ
ขัดถ่าย แถมมาอย่างเดียวครับยางเพิ่นเลือกเป็นโอตานินะครับยางโอตานิ
ชั่วโมงครับเป็นชั่วโมงครับ
ออกจากตัวอำเภอปราสาทมาประมาณห้ากิโลนะครับถอดบ้านเพิ่นคุณพ่อเพิ่นกำลัง
ร้อยชั่วโมงครับแล้วแต่
เซ็นเอกสารไอเพิ่นกำลังแนะนำวิธีการใช้งานครับ
ถ้าสมมุติว่าเป็นอะไรช่างมาหรือเราต้องไปหรือรถต้องไป
เขาต้องแจ้งครับ ถ้าถ้าเป็นอะไรเนาะครับเนาะไว้ไง
แล้วเขาจะมา
ครับ แล้วมันจะมีหาที่ชั่วโมงแรกครับ ก็จะได้เปลี่ยนของน้ำมันเครื่องก็น้ำมันเครื่องครับ ไอ้อุ้มฟรีค่ารถค่าแรงเนาะช่วงนี้แต่ว่าช่วงน้ำมันนี่เป็นกันเลยว่า เวลาโพสเลย
ส่วนลดประมาณ
นะ
ใจหาที่ประมาณหกร้อยยี่สิบสี่บาท
หกร้อยเนาะ อ่าประมาณนั้นครับประมาณหกร้อย
ประมาณ
แล้วสมมติว่าอะไรนะ คูโบต้าถ้าสมมุติเราไปตรงนี้ก็ไม่ได้เราต้องไปทางนู้นใช่ไหมคะ
ได้ได้ได้หมดครับ
ได้ครับได้ได้เอาอยู่นี่ก็ได้ครับ
ได้ได้หมดครับ ทั่วทั่วทั่วประเทศเลยครับ
ตัวไว้ไงว่าซื้อหลังเงิน service นี่คือว่าไงว่าจะออกรถอยู่ไสก็ได้ครับ
นะ
แต่ว่าหลัง
ครับ
service
นั่นคือ
แจกมาก
เป็นแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ
โอ้ เป็นของอย่างว่าต้องตั้งขาตรงนี้เนาะประมาณนั้นเงินบาททางบริการตั้งบริสังขาประมาณนี้
อ่านะครับเป็นแนะนำวิธีการใช้งานบำรุงรักษานะครับไอ้ขนส่งเพิ่นนะครับว่า จักชั่วโมงนะครับ จักชั่วโมงจังสิ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเทื่อนึงนะครับเพิ่นจะแนะนำถ้าเป็นโซนจังหวัดสุรินทร์นะครับจะเป็น สาขาราศีสไลนะครับของเราเจริญนะครับเขามา service ดูแลให้นะครับทุกอำเภอเลยของสุรินทร์นะครับ ของเซลกาอยู่สาขากันทรมก็สิขึ้นไปโซนอุบลอำนาจนะครับ <laughs> อุบลนี่ก็จังคือกันครับเกือบสองร้อยโล <laughs> อำเภอน้ำยืนอำเภอเขมราฐนะครับ มืออื่นนะครับมืออื่นนี่ส่งสามสิบสองแรงนะครับอยู่บ้านน้องแก้วตำบลน้องแก้วอำเภอกันทรารมนะครับจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ มือฮื้อนี่ส่งของเซลอุ่มอยู่บ้านละไทย นะครับ บ้านละไทยตำบลละไทยนะครับอำเภอกันทรารม นะครับ ก็ ถ้ามีอัปเดตอีกจังใดเซลกาสิแจ้งเทื่อนึงแล้วก็ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้านี่อยู่อำเภอยางศรีสุราษฎร์นะครับมหาสารคามน้ำบ่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย <laughs> นะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับโปรโมชั่นสี่สิบแรงก็ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับนี่ละรุ่นนี้ละอุปกรณ์อย่างสีเลย งวดได้สูงสุดอยู่แปดปีนะครับปีละแสนเอ็ดงวดใหญ่เดือนละ สองพัน นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทบ่นะครับ อ่าแปดปีนะครับกรณีแปดปีถ้าเจ็ดปีก็แสนสองนะครับงวดใหญ่เดือนละ สองพัน ประมาณนี้ นะครับอ้าวนะครับ พาคุณพ่อเพิ่นทดลอง ทดลองเบิ่งนะครับอ่าเราเก่งเราอยู่เดี๋ยวนี้เห็นบ่ <laughs> แนะนำวิธีการใส่งานนะครับตั้งพาน <laughs> ระบบเกียร์อ่าระบบการทำงานนะครับ control ต่างๆ จุดอัดจระบีนะครับการบำรุงรักษา อ่าว่าเราเก่งอยู่เลยครับนี่เห็นบ่ บ่ดับเด้ <laughs> นั่นนั่นเห็นบ่หกสิบสี่ปีเลยครับนี่หกสิบสี่ปี ครับลูกชายเป็นสื่อให้โอ้ยมาทานอีหลี พาพ่อขับเบิ่งแนวสันเขาเกียร์เดินหน้าถอยหลังแล้วว่าหางผมตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับไปนี่คือใส่งานได้เลยนะครับ ตรงเป๊ะปล่อยมือไปเลยนะครับนั่งสูบยาทั้งรถรถ
เอาอุปกรณ์ลง ดันดันดัน
อ่านะครับเซลล์อุ้ม อ่าเซลล์อุ้มแนะนำนะครับ เซลล์กาเป็นผู้ถ่ายคลิปนะครับ <laughs>
น่าจะโอเคเนาะ
ดับก่อนเด้อพ่อมันสิลงไปเข้าเกียร์เด้ <laughs> ครับ อ่านะครับพอหอมปากหอมคอ จะเข้าใจบ่เข้าใจละบาดนี้ <laughs> นอนรับบ่นอนมื้อแลง <laughs> น่าจะเป็นนอนแล้ววะ <laughs> เอานะครับ <laughs> เอาเดี๋ยวฟอกันใหม่คลิปหน้านะครับมื้ออื่นพุ่นละนะครับสามสิบสองแรง คลิปนี้จะเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ